คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำวันที่ 14 เดือน 2 นะครับผมปีเท่าไหร่ดีปี 67 แล้วกันนะครับเอาภาษาไทยนะโอเค ปิดวันที่ 14 เดือน 2 ปี 67 นะครับเรามาดูกันว่าปิดปรับปรุงครั้งนี้มันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ มาดูที่ข้อมูลข่าวสารกันก่อนเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็มีประกาศแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้นะครับประกาศสีเขียวนะมีอยู่ 9 ประกาศด้วยกันนะครับเริ่มจากข้างล่างสุดเลยนะ โอเคข้างล่างสุดนี่ 14 เดือนของฉลองครบรอบ 7.5 ปีคัดเลือก Gacha นะครับอันนี้ก็ เป็น เจ้า Gacha เก่านะครับผมที่เขาหมดอายุไปแล้วนั่นเองนะครับ โอเคต่อมามีอะไรประกาศปิดซ่อมบำรุง ปิดซ่อมบำรุงรอบต่อไปนะครับผมก็คือวันที่ 21 เดือน 2 นั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้เขาก็บอกไว้แล้วนะ 21 เดือน 2 นะครับเวลา 11 นาฬิกา 11 นาฬิกาของประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นของไทยก็คือจะเร็วขึ้นมาอีก 2 ชั่วโมงใช่ไหม 11 ก็ 9 นาฬิกานะครับผมโอเคนะประเทศไทยปิด 9 นาฬิกานะครับในวันที่ 21 เดือน 2 นั่นเอง โอเคทาวถัดมานะครับผมอันนี้ก็เป็นอีเวนต์จัดอันดับนะครับก็ได้ผ่านล่วงเลยไปแล้วนะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่สามารถคว้านักบินเสริมได้ทั้ง2คนเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ โอเคต่อมามีอะไร ไหนดูที่ฝึกนักบินสนับสนุนนะครับผม อันนี้เป็นแคมเปญฝึกนักบินนะครับก็คือรายชื่อตรงนี้นะสำหรับนักบินนะครับรายชื่อตรงนี้ก็คือเขาจะได้รับโบนัสนั่นเองนะครับถ้าหากว่า ผู้เล่นดูไม่ออกนะครับผมอันนี้แนะนำนะดูไม่ออกมาที่หัวข้อฝึกนักบินอยู่ซ้ายมือนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมรอให้เขาโหลดก่อนโอเค พอกดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับถ้าหากคุณไม่รู้ว่าตัวไหนได้รับโบนัสนะครับผมดูชื่อแล้วนึกหน้าไม่ออกอะไรเงี้ยกดมาที่หัวข้อฝึกฝนครับอะไรก็ได้แล้วก็มาที่หัวข้อนักบินนะครับอยู่ขวามือตรงนี้นะ หัวข้อนักบินนะครับผมปั๊บเข้าไปแล้วก็กดคัดลอง กดกรอง <laughs> กดกรองนะครับผมกรองเรียงลำดับนะมาแล้วก็ติ๊กที่หัวข้อโบนัสตรงนี้นะครับเนี่ยติ๊กมาเลยแล้วกดเปลี่ยนนะครับนี่ โบนัสก็จะโผล่ออกมาอันนี้คือนักบินที่มีอีเวนต์นั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นว่า มันมีของซีรีส์ 0083 Stardust Memory นะครับแล้วก็ซีรีส์เซต้านะ อะไรอีกซีรีส์ยูนิคอร์นนะครับผม โอเคซีรีส์ยูนิคอร์นแล้วก็ F91 นะครับ คอสโบนนะ แล้วก็ตี Gundam นะครับ Gundam วิง Gundam X นะโอเคซีดก็มีนะ ของซีดก็มีนะครับซีดธรรมดาซีดเดสตินีแล้วก็ซีดเอสเทนนะครับผม โอเคดับเบิลโอนะครับ ดับเบิลโอก็มีนะ โอเคมีอะไรอีกไหมดับเบิลโอแล้วก็ไอออนบัต ไอออนบัตออฟแฟน Gundam เอท ก็ตามนี้ครับสายบิว Gundam บิวก็มีเหมือนกัน มีอะไรอีกแม่มดจากดาวพุธนะครับผม Gundam แม่มด มีนาราทีฟด้วยนะโอเค ก็ลองไปหาดูกันนะครับ SD ก็มีเช่นเดียวกันอันนี้บอกนะครับผมว่าเวลาฝึกนักบินถ้าอยากได้โบนัสนะครับผมก็ลองติ๊กมาหาดูตรงนี้นะครับผม ถ้าหากว่าคุณจำไม่ได้ว่ารายชื่อมีอะไรกันบ้างนะครับมาติ๊กตรงนี้หาดูได้เลยนะ ต่อมานะครับเรามาดูข่าวสารแจ้งเตือนกันต่อนะว่าเป็นยังไงนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับผมอีเวนต์ครบรอบ 7.5 ปีภารกิจอีเวนต์ไปเลย unit upgrade นะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านดูก่อนนะ อันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่นะ ไม่ใช่อีเวนต์เก่าวนกลับมานะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดกันอีกทีอยู่ในคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกอีเวนต์อีก1อีเวนต์นะครับรอบนี้เขาอัปเดตมา2อีเวนต์กันเลยนะอีเวนต์ที่มีชื่อว่าภารกิจวันวาเลนไทน์ 2024 นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปพูดในคลิปถัดไปนั่นเองนะครับผม ต่อมามีอะไรแคมเปญคำสั่งจำกัดผู้มาใหม่ unit เพิ่มพลังนะครับ ผู้มาใหม่ unit เพิ่มพลังอันนี้มีการเพิ่มเนื้อหาเพิ่มเนื้อหา ก็เป็น เพิ่มเนื้อหาสนับสนุนตู้ Gacha นะ รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสนับสนุนตู้ Gacha Mobile Suit ตัวใหม่นะครับผมนี่ไง Gacha อยู่ด้านบนนะครับผม Gacha ใหม่มีชื่อว่าวันวาเลนไทน์ WGF นะครับผม ก็ เน้นตัวนี้ครับฟูมินะนั่นเองนะ Command ฟูมินะนะครับ Command ฟูมินะโอเคเขาก็อยู่ในระดับ5ดาวนะครับผมสายรีทอนั่นเองอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปพูดในคลิปของ ตู้ Gacha นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวดูแง้มๆนิดนึง น้องฟูมินะรอบนี้ยืนอยู่แนวหน้านั่นเองนะแล้วก็ใส่เกาะจิม ใช่ไหมเกาะจิมหรือเกาะ Gundam เป็นสีเขียวโอเค เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะก็คือประกาศลดราคาเพชรครบรอบ 7.5 ปีนั่นเองนะครับ ไอเรื่องของการประกาศ ลดราคาเพชรนะครับผมคุณก็ มาดูได้นะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมเนี่ย หน้าจอหลักเลยนะแล้วก็กดเลขบวกเพชรเข้าไปนะครับปึ้มเห็นไหม ไอ้ที่เขียนหัวข้อว่าฮอต มันร้อนนี่แหละของร้อนนะครับผมก็จะเป็นเพชรที่มันลดราคานั่นเองนะครับให้ดูนะราคาเก่านะครับผมสูงสุดอยู่ที่อะไร378ราคาอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับผม ใช่ไหม378ใช่ไหม โอเค378อันนี้400ครับ เมื่อกี้378อันนี้ได้มาอยู่ที่400เพชรนะราคาเท่ากันนะ 2,490 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมก็ตามนี้สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนนะครับอุดหนุนบริษัทเกม ก็ตรงนี้ได้เลยครับผมเขาจะได้เปิดยาวๆนานๆหน่อยนะโอเคนะครับก็ครบรอบ 7.5 ปีมาแล้วนะจะไป8ปีแล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็หลักๆนะก็จะมาพูดถึงเรื่องข่าวสารนะครับผมตรงนี้นะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องข่าวสารนะครับทีนี้ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องข่าวสารที่ มันยังไม่มีประกาศออกมานะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมหลักๆเลยก็คือเดี๋ยวต่อไปนะครับ เจ้าบาบาทอสเนี่ย อาจจะมีการปล่อยสินค้าใหม่ออกมานะครับผมบาบาทอสนะแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มาพูดข่าวสารมา ปล่อยสปอยนิดนึงนะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ